ที่นี่วังอานะคะ ช่วงเช้านี่ปลาจะเจียวจ้าวเป็นพิเศษเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย ดุ๊บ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 
เฉาก๊วยสำรวจวังนะครับ
เฉาก๊วยข้ามไปแล้วค่ะ รอบนี้น้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยค่ะ ท่วมหญ้าด้วย เพราะว่าช่วงนี้หน้าน้ำเฉาก๊วยออกมาแล้ว
โชว์ครับโชว์
ไปแล้วค่ะ กากชาครึ่งกระสอบหรือเปล่าคะ
ครึ่งกระสอบครับ
ครึ่งกระสอบค่ะ พยายามจะกำจัดปลาเพราะว่ายังมีนิดหน่อยนะคะ
ก็ไม่เยอะ
คนนี้เขาก็ใส่กากชานะคะ เพิ่ม ครึ่งกระสอบค่ะ ลูกชิ้นนะคะ หาปลาเน่ากินค่ะ เนียนนะคะ เนียนได้ปลาเน่า โอ้โห ถึงใหญ่เลยค่ะ ไปเอาปลากระบอก นี่นะคะ ปลาว่ายน้ำกันโครมครามไปหมดเลย เราจะดูไซส์ปลา ดูแล้วจะเป็นปลาไซส์เล็กซะส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ไซส์ซุปเปอร์จิ๋ว ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
เนี่ย นี่ปลา
ปลาสอด
เหรอ
มีปลากระบอกด้วยนะคะ แล้วก็
ลูกปลากระบอก
กุ้งขาว
เพราะว่าช่วงนี้มันไข่พอดี
ความยาวเท่า2ข้อนิ้วชี้กับ3ข้อนิ้วชี้นะคะ ตัวใหญ่นี่
โฟกัสดู
นิ้วชี้แล้วพอดีเลยค่ะ
น่าจะประมาณสักมีเดือนหนึ่ง มันมีหลายรุ่นไงไส้
มีหลายรุ่นค่ะ มีทุกรุ่นเลย นี่นะคะ ประมาณถ้านิ้วเราเนี่ย3ข้อนิ้วชี้ ค่ะ
นิ้วกลางได้ไหมนิ้วกลางได้ไหม
ของหัดน่าจะ3นิ้วนางอะ
นี่นิ้วนางก็ได้
น่าจะไซส์นิ้วนางของเขานะคะ
สามข้อนิ้วนาง
อันนี้ให้เดาว่ากี่ดูตาดูตับดูหนวดดูขี้นะคะ ขี้ก็ขาดขาดไปหน่อยนึงนะคะ คงจะหิวข้าว อันนี้น่าจะเดือนหนึ่งอะค่ะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ
มีแค่นี้นี่เริ่มสมบูรณ์แล้ว ตัวนี้เดือนหนึ่ง
มีกระบอกด้วย ตายซะแล้ว
อันนี้ติดอวนมา
อันนี้น่าจะเดือนครึ่ง2เดือนอะ เดือนหนึ่งถ้าพี่แป๊ะบอกเท่ามวลบุหรี่ ถ้าเทียบกันกุ้งขาวก็นี่น่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะ ตัวโตเนี่ย
เลยโฟกัสเรา
ตัวเล็กก็ต้อง15วัน อันนี้น่าจะเป็น กุ้งและเคยนะคะ
นี่กุ้งหัวแข็ง
หายไปไหนละ
มันมีเหลืองๆ
มันตัวบางนะคะ ถ้าอยู่ในน้ำตัวที่มีตับและขี้ชัดเจนนะคะ ไส้ยาวๆ นั่นคือเชื้อกุ้งขาวนะคะ แต่ถ้าตัวใสๆแล้วไม่มีขี้ในไส้เลยนั่นก็คือเคยค่ะ
วิ่งมาหา